สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวโมดูล photo switch นะครับผม เป็นสวิตช์โมดูลรีเลย์เปิดปิดตามแสงนะครับผม ถ้าเราอยากให้ใช้งานแบบเมื่อแสงหมด แล้ว อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงาน เราก็ต่อ แบบ NC นะครับผม ถ้าเราต้องการ มืดให้อุปกรณ์ไฟฟ้าปิด เราก็ต่อแบบ NO นะครับ เหมือนกับว่ามีแสงแล้วจะทำงาน หรือมีแสงแล้วก็หยุดนะครับผม ตรงนี้ไฟเข้านะครับผม นะครับ ก็จะมี VCC ก็คือขั้วบวกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกราวนะครับผม อันนี้สายเซ็นเซอร์นะครับ นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ ตัวนี้โมดูลตัวนี้ใช้ไฟเข้า 12 โวลต์นะครับ แล้วมีอีกรุ่น 24 โวลต์ก็มีรุ่น 5 โวลต์ DC ก็มีนะครับ ส่วนโหลดเราจะเอาไปต่อกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น DC ก็ได้ DC เดี๋ยวจะทำวงจรให้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปสั่ง เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟ AC ก็ได้นะครับผม แล้วแต่ การประยุกต์ใช้งานของลูกค้าได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับความเข้มแสงนะครับ ว่าจะให้ ทำงานที่แสงเข้มเท่าไหร่ หรือให้ไวต่อแสงนั่นแหละครับผม นะครับ การต่อใช้งานเดี๋ยวมีไดอะแกรมให้นะครับ อันนี้ผมจะ สาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ ตัวนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อกับแผ่น LED 12 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผม ผมต่อไฟ 12 โวลต์เข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปแล้วนะครับผม มันยังไม่ทำงานนะครับ ผมต่อฝั่ง ตัวนี้ผมต่อฝั่ง NC นะครับผม นะครับ ต่อเข้าไปแล้วไฟ LED สีแดงจะโชว์สถานะไฟเข้านะครับผม นะครับ ปรับจูน เพิ่มลดความเข้มก็เอาไขควงแฉกปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้ว เราก็ทดสอบกันเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะทำงานช้าไว ตอนที่แสงมืดแสงน้อยมันทำงานได้หรือเปล่า แล้วก็สามารถปรับจูน ลองเล่นดูได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมปรับไปแล้วนะครับ ผมจะปิดไม่แสงเข้าแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็คือมืด LED ทำงานพอปล่อยเสร็จ ครับ ครับ ใช้งานง่ายๆนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ต่อฝั่ง NC นะครับ NC ก็คือ แสง เมื่อแสงมืดไม่มีแสงเมื่อไม่มีแสงนะครับ LED ก็จะติดนี่ครับผมต่อฝั่งด้านบนนะครับ ผมจะ ไม่ได้ หมุนเข้า ตรง terminal นะครับผมบัดกรีเอาข้างล่าง ต่อตามวงจรจะมีบอกอยู่นะครับผม ถ้าอยากจะให้แบบ แสง มีแสงแล้วก็ ให้ทำงานก็ต่อฝั่ง NC ด้านล่างนะครับไอ้ NO ด้านล่างนะครับผมข้างบนจะเป็นคู่ของ NC com กับ NC com กับ NO นะครับผม